ในปี สองพันสิบเอ็ด เจ้าของบ้านรายหนึ่ง เขานั้นได้เผชิญกับเรื่องราวที่น่าสะพรึงกลัว และเรื่องราวดังกล่าวนี้ มันก็ได้เกิดขึ้นภายในบ้าน ที่เขาได้อาศัยอยู่ โดยเหตุการณ์แปลกประหลาด มันได้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องหลายต่อหลายครั้งด้วยกัน
My better judgment.
เช่น
But
เสียงลึกลับที่ มักปรากฏ
Madeline, I want I want to talk with you.
ขึ้นในบ้านยามค่ำคืน ข้าวของต่างๆที่เคลื่อนที่ไปมาได้เองโดยไม่ทราบสาเหตุ
You're making a lot of noise.
และเสียงหัวเราะของเด็กที่มักมาให้ได้ยินอยู่บ่อยครั้ง ทั้งๆที่ในบ้านนี้ไม่ได้มีเด็กอาศัยอยู่เลย และเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น
Anything that I can do to help you to where you're not as noisy anymore?
ทำให้ เจ้าของบ้านตั้งชื่อให้ กับวิญญาณ ตัวนี้ว่า แมดดาลีน
Hmm?
และเขามักจะบันทึกเหตุการณ์ต่างๆ
Hmm?
เพื่อยืนยันว่าแมดดาลีนมีตัวตนอยู่จริง
Wow.
ภายในบ้านหลังนี้ และในค่ำคืนหนึ่ง เขาได้ยินเสียงแปลกๆ ดังมาจากห้องใต้ดินซึ่งอยู่ภายในบ้าน
One way of communicating.
จึงได้รีบอัดวิดีโอนี้ไว้
Sounded like she was on
ก่อนจะค่อยๆเดินลงไปตามบันไดอย่างช้าๆ และพูดขึ้นว่า
Okay, I'm gonna go down there, probably against my better judgment.
แมดดาลีน ผมอยากคุยกับคุณ
But
คุณ ทำเสียงดังมาก
Madeline, I want to I want to talk with you.
เลย แต่ทันใดนั้น เอง
You're making a lot of noise.
มันก็ได้มีเสียงครวญคราง ดังออกมาภายในบ้าน เขาจึงหันกลับไปด้านหลังและพูดออกไปว่า แมดดาลีน คุณกำลังพยายามจะล้อเล่นกับผมเหรอ ฉับพลันนั้นเอง ก็ได้ปรากฏร่าง
Anything that I can do to help you to where you're not as noisy anymore?
ร่างหนึ่ง วิ่งผ่านหน้าเขาไปอย่างรวดเร็ว
Hmm?
มันทำให้เขาตกใจเป็นอย่างมาก
Hmm? Whoa.
ก่อนจะค่อยๆเดินไปอย่างช้าๆ
Did you hear that?
เมื่อเขาไปถึงบริเวณดัง กล่าว
Madeline, are you trying to play a prank on me?
เราจะ เห็นได้ว่า ประตูห้องที่ถูกเปิด ไว้ตั้งแต่แรกนั้น
What are you doing?
มันกินพื้นที่บริเวณทางเดินไปมาก
Whoa, did you see that?
และเหลือที่ว่างเพียงไม่กี่นิ้วเท่านั้นเอง มันจึงเป็นไปไม่ได้เลย ที่ใครก็ตามจะวิ่งผ่านไปได้เช่นนั้น เพราะจะต้องชนเข้ากับประตูแน่นอน แต่ร่างดังกล่าว
What are you doing?
มันสามารถผ่านไปได้แบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
Whoa, did you see that?
จนเขาต้องพูดออกมาว่า นี่มันบ้าไปแล้ว และถอนหายใจออกมาอย่างแรง เมื่อพูดถึงผีหรือวิญญาณ ตลอดจนเรื่องราวลี้ลับต่างๆ ที่เคยเกิดขึ้นมาบนโลกของเรา แต่ละคนก็คงจะมีความเชื่อที่แตกต่างกันออกไป วันนี้กูสยองจึงอยากพาเพื่อนๆทุกท่านไปรับชมคลิปถ่ายติดผี ที่จะทำให้เพื่อนๆรู้สึกกลัว จนนอนหลับฝันดีตลอดทั้งคืน อย่าลืมเรียกวิจารณญาณมานั่งอยู่ข้างๆ ในระหว่างที่ดูคลิปนี้ด้วย หากใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่คนเดียว โปรดตรวจสอบให้แน่ใจว่า รอบๆตัวของท่านไม่มีบุคคลที่ไม่ได้รับเชิญมานั่งดูอยู่ด้วยกัน ด้วยความปรารถนาดี คลิปนี้เป็นเหตุการณ์ต่อจากคลิปที่แล้ว ที่เขาได้เข้ามาสำรวจยังห้องนั่งเล่นภายในบ้าน
Madeline?
เขาก็สังเกตเห็นนาฬิกาแขวนผนังเรือนหนึ่งตกอยู่บนพื้นห้อง ก่อนที่เขาจะได้พูดท้าทายวิญญาณตนดังกล่าวว่า แมดเดลีน
She doesn't like time, I don't guess.
คุณอยู่ที่นี่ไหม ปรากฏตัวขึ้นมาได้ไหม ปรากฏตัวให้กล้องเห็นคุณได้ไหม และได้แพลนกล้องไปอีกมุมหนึ่งของห้อง แต่เมื่อเขาหันกล้องกลับมา คุณพระช่วย
Madeline, you here? Can you show yourself?
แมดเดลีนได้มาปรากฏตัวอยู่ในห้อง จริงๆซึ่งถ้าหากเราดูให้ดี
Can you show yourself to the camera?
จะพบว่าลักษณะการปรากฏตัวของเธอนั้น
Hmm? Can you?
เป็นการลอยอยู่เหนือพื้น
Can you show yourself to the camera?
และ ร่างกายท่อนล่างของเธอ ไม่ปรากฏเท้าให้เราได้เห็นแต่อย่างใด แต่ชายคนดังกล่าว ก็ไม่ได้เห็นเธอในตอนนั้น ซึ่งเมื่อเขาหันกล้องกลับมาอีกครั้ง
Here?
แมดเดลีนก็ได้หายไปแล้ว มีเพียงกองหนังสือปริศนาที่ปรากฏอยู่บนพื้นห้องข้างๆนาฬิกา
Whoa.
ซึ่งมันมาจากไหนก็ไม่รู้ และหลังจากนั้น ประตูห้องใต้ดินก็ได้ปิดกลับเข้าไป นี่อาจจะเป็นสัญญาณว่า แมดเดลีนเธอกลับเข้าไปอยู่ในที่ของเธอแล้ว
Okay. That was weird.
เหตุการณ์ต่อไปนี้มันเกิดขึ้นในช่วงเดือนเมษายน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งมันได้เกิดขึ้นในโรงงานผลิตเสื้อผ้าแห่งหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่ในประเทศญี่ปุ่น และมันถูกกล่าวอ้างว่า เหตุการณ์นี้คือหลักฐานของการที่โรงงานแห่งนี้ ถูกหลอกหลอนโดยวิญญาณ ของอดีตพนักงานคนหนึ่ง ที่ได้เสียชีวิตไปแล้ว ชื่อว่าคุณธนากะ และคุณธนากะนั้นเสียชีวิตไปเมื่อปีที่แล้ว โดยเธอได้ทำงานที่โรงงานแห่งนี้มายาวนานถึง ยี่สิบ ปี และเป็นที่รักใคร่และรู้จักมักคุ้นกันดีในหมู่พนักงาน จนกระทั่งเธอได้เสียชีวิตลง เหตุการณ์แปลกๆก็ได้เริ่มขึ้นณที่แห่งนี้ ซึ่งมันมักจะเกิดเรื่องราวหลอนๆขึ้นมากมาย เมื่อถึงเวลาที่โรงงานได้ปิดทำการ และพนักงานได้กลับบ้านกันไปหมดนั่นเอง เราจึงขอพาเพื่อนๆไปพิสูจน์โดยเริ่มกันที่คลิปแรก คลิปนี้ถูกบันทึกไว้โดยกล้องวงจรปิด ที่ถูกติดตั้งไว้ในห้องเย็บผ้าที่เรียงรายไปด้วยจักรเย็บผ้ามากมาย ที่ในตอนนี้มันเป็นเวลาที่ดึกมาก และไม่เหลือใครอยู่ในห้องอีกแล้ว แต่ภายใต้ความมืดมิดนั้น อยู่ดีๆจากเย็บผ้าที่คุณธนากะ เคยนั่งทำงานอยู่เป็นประจำ มันก็ได้ค่อยๆทำงานต่อไปเองอย่างไม่มีสาเหตุ แต่ที่น่าแปลกมากกว่านั้นคือ จากเย็บผ้าเครื่องอื่น ก็ไม่ได้มีอาการเช่นนี้เลยแม้แต่น้อย ซึ่งมันก็น่าขนลุกมากเลยทีเดียว และมาต่อกันที่คลิปนี้ที่มันเกิดเรื่องราวหลอนๆในห้องห้องหนึ่ง ซึ่งหุ่นลองชุดที่ถูกตั้งเอาไว้อย่างดี อยู่ๆมันก็ได้ค่อยๆขยับเคลื่อนที่ได้เองอย่างช้าๆ จนกระทั่งไปหยุดอยู่ที่มุมห้องมุมหนึ่ง และที่น่าแปลกไปกว่านั้นก็คือ มันสามารถหมุนและบิดตัวไปมา ในขณะที่กำลังเคลื่อนที่ได้อีกด้วย น่าแปลกใช่ไหมล่ะครับ และในตอนที่คุณทานากะยังมีชีวิตอยู่ เธอก็ชื่นชอบหุ่นตัวนี้เป็นอย่างมาก และมักจะนำเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายรูปแบบต่างๆที่เธอชื่นชอบ มาแต่งองค์ทรงเครื่องให้หุ่นตัวนี้อยู่เป็นประจำอย่างมีความสุข เพราะฉะนั้น เราจึงอยากขอให้เพื่อนๆ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับในคลิปนี้ จะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายในห้องเก็บวัตถุดิบของโรงงานแห่งนี้ ขอให้ตั้งใจดูให้ดีๆนะครับ เริ่มจากของที่ถูกจัดวางไว้บนชั้นวาง ที่อยู่ๆมันก็ตกลงมาสู่พื้นได้เอง กล่องขนาดใหญ่ที่วางอยู่บนพื้น มันยังสามารถเคลื่อนที่อย่างช้าๆไปได้เองอีกด้วย ก่อนที่คลิปจะได้จบลง และนอกจากนี้ พนักงานบางคนก็มักจะบอกว่ากรรไกรสำหรับตัดผ้า มันมักจะหายไปอยู่บ่อยๆ และกลับมาโดยไม่ได้อยู่ตำแหน่งเดิม ทั้งที่ไม่ได้มีใครไปยุ่งเกี่ยวกับมันเลย นอกจากนี้ การตั้งค่าจักรเย็บผ้า ก็มักจะถูกเปลี่ยนแบบเองอย่างไม่มีสาเหตุ ซึ่งเรื่องราวทั้งหมด ก็สร้างความประหลาดใจให้กับทุกคนเป็นอย่างมาก แต่มันก็คงจะไม่มีใคร อยากที่จะหาคำตอบของสิ่งที่เกิดขึ้นแน่ๆ จริงไหมครับก่อนจะจากกัน หากท่านชอบคลิปของเรา ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe Facebook Fanpage กูสยอง และ YouTube กรุสยอง เพื่อเป็นกำลังใจให้กรุสยองด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า